สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามคำนวณอีกคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube วันนี้เป็นวันที่ สิบเก้า จะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาสรุป ทุกเซียนที่ให้มาเนาะ มาเบิ่งน้ำหลากหลายอีกคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเซาท่วมแล้วเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นฝายน้ำล้นเนาะ กำลังล้นออกเรื่อยๆเนาะค่ะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นเนี่ยเห็นไหมใกล้จะหมดแล้วเนาะล้นออกไปแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ดีขึ้นเยอะแล้วเนาะ ข้าวก็มีสีเขียวเยอะแล้ว อ้าว ติดตามข่าวน้ำท่วมของแถวบ้านนาดี ค่ายสว่างสุวรรณคูหาเนาะค่ะเนาะ ให้ เอฟ ซี ได้รู้ไปด้วยกันเนาะค่ะ อ่ะผู้ใดบ่มีน้ำก็มาเป่งเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางยโสถ้ายังบ่ทันได้ไปตกเนาะค่ะเนาะ <laughs> ทางนี้ก็มีข้าวมีอันนี้แล้วเนาะค่ะ ไข่แหน่ขึ้นหลายแล้ว ได้กินข้าวอยู่ดอกพ่อแม่พี่น้องอ่ะ เลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางเด้อค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูงๆ เลขไม่มีใครรู้ว่าจะเข้าจะหลุดเด้อค่ะ ได้ยังไงก็กราบขอบคุณ ขอบคุณเซียนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมเนาะ ไปไปดูตัวเลขแนวทางกันค่ะ
ค่ะนี่ก็จะเป็นของปู่โคราชนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัย มาดามบ่ได้ลงคลิปให้ปู่โคราชเนาะค่ะ แล้วก็ไม่ได้ดูด้วยว่าของปู่เข้าต้องกราบขอโทษขออภัย เป็นอย่างสูงเด้อปู่เด้อ เพราะว่า ไปค้นหา เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าของปู่โคราชเข้านะว่าสันแสดงว่ามีแฟนคลับของปู่โคราชอยู่เด้อค่ะเด้อ ดีใจกับแฟนคลับปู่โคราชเนาะ แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เด้อค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์ดีๆ แล้วให้ มาดามได้รู้เนาะค่ะกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆ ว่าของปู่โคราชเขาอยู่เด้อว่าสัน อ่ะถ้าใครเป็นแฟนคลับของปู่โคราชวันนี้เรามาติดตามชมต่อเนาะค่ะ ว่าของปู่โคราชจะเดินต่อไหม จะเข้าจะปังอีกหรือเปล่าเนาะค่ะเนาะ วันนี้ว่าจะเป็นยังไง อันนี้ก็จะเป็นของปู่โคราชให้มาเนาะ ปู่โคราชให้มารูดลาวพัฒนา สามกับสี่ สองตัว เก้าหาง สามสี่ สามหก สามแปด ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด สี่เจ็ด เจ็ดหก เจ็ดแปด นะคะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่เนาะ เอาชอบตัวใดจัดตัวนั้นเด้อค่ะ เพราะว่าปู่ปู่ไม่ได้ ไม่ได้ตัวเน้นตัวเจาะมาให้เนาะ ไม่ได้เน้นให้นะคะ อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของลุงส่งนะคะ พระเอกในกลุ่มค่ะ พระเอกในกลุ่มของลุงส่งสุดยอดเลยเนาะค่ะ ของลุงส่งสุดยอดเลย ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณลุงส่งเด้อค่ะ เพราะว่าเข้าไปทั้ง สามตัวสองตัวเนาะค่ะ แล้วก็สี่ตัวป๊าด แต่สองตัวก็เข้ายากอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดสุดยอด ต้องยอมรับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อ่ะวันนี้จะเดินต่อไหมคะลุงส่ง ทุกคนรอคอยนะ วันนี้ต้องพา เอฟ ซี ไปถึง จุดหมายปลายทางเด้อค่ะ ปลายทางคือลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งวันนี้เด้อค่ะเด้อ ลุงส่งให้มารูดลาวพัฒนาห้ากับหนึ่ง เลขหลักศูนย์เจ็ดเก้านะคะ สองตัวหกหาง ห้าศูนย์ห้าเจ็ดห้าเก้า หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า เบิ้ลก็จะเป็นห้าห้าหนึ่งหนึ่ง สามตัวสามหางนะคะ สี่ตัวสองหางเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุง ตัวเน้นตัวเจาะห้าเจ็ดห้าเก้ามาอีกบ่ลุงทรงหาเก้าเจ้า แล้วก็หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามตัวเน้นสองหางศูนย์เก้าห้าคุณน่ะเพิ่นยังมาเน้นศูนย์เก้าห้าอีกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาติดไว้ติดไว้ <laughs> แล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ดนะคะ สี่ตัว ห้าศูนย์เก้า เออห้าศูนย์ห้าเก้าเด้อค่ะ แล้วก็ อีกหางหนึ่งเน้นทั้งสองหางนะคะงวดนี้เน้นทั้งสองหางนะคะสี่ตัว เก้าศูนย์ ห้าเจ็ดนะคะอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของลุงส่งเนาะ ขอให้ปังๆเด้อวันนี้เนาะเอาไปต่อเป็นของค่าย เป็นของอปอยเปตนะคะ ของอปอยเปตเข้าไปสี่หนึ่งตรงๆแบบไม่ต้องกลับ วันนี้ตามต่อนะคะ ยังไงก็กล่าวขอบคุณขอบคุณอปอยเปตเด้อค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ของอปอยเปตให้มาวันนี้เก้ากับหนึ่งนะคะ ตัวรูดลาววัฒนา สองตัวหกหางโอ้ตัดลงเด้อค่ะเพิ่นให้แค่หกหางเด้อค่ะเด้อ สองตัวหกหาง เก้าสี่เก้าสาม สี่สามหนึ่งเจ็ด เอาไปตรงกับของลุงทรงเด้อค่ะหนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งเก้านะคะ ตรงกับลุงส่งนะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าตรงกับของลุงส่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า สามตัวสองหาง เจ็ด เก้าสี่หนึ่งสี่สาม สี่ตัวสองหางหนึ่ง เจ็ดสี่สามหนึ่งเจ็ดเก้าสามนะคะอ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอปอยเปตเนาะ อ่ะต่อไปเป็นของใคร เป็นของอยอดบุรีรัมย์ อยอดบุรีรัมย์เข้าแต่ตัวรูดนะคะ แต่อย่าลืมว่าของอยอดบุรีรัมย์ไม่เคยหลายหางนะคะ มาอย่างนี้ตลอดเด้อค่ะดูดีๆ ของอยอดบุรีรัมย์ให้มา รูดลาวพัฒนาห้ากับศูนย์ สองตัวสี่หาง ห้าศูนย์อ้าวห้าศูนย์มาและตรงกันกับของใคร กับของลุงส่งนะคะห้าศูนย์ ห้าแปดหนึ่งหนึ่ง สองศูนย์นะคะของอยอดบุรีรัมย์ สามตัวสี่หาง สี่ตัวสามหางนะคะอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามอยอดบุรีรัมย์เนาะ ตัวเน้นตัวจอสองตัวห้าศูนย์ห้าแปด สามตัวเน้นสองหางนะคะสี่ห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์นะคะอ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของอยอดบุรีรัมย์เนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณอยอดบุรีรัมย์ด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ปู่ศูนย์เจ็ดเข้าไปที่เก้านะคะตัวรูดเข้าทั้งบนและล่างเด้อค่ะ เพราะว่ามาทั้งบนและล่างเนาะวันนี้ตามต่อ ใครเป็นแฟนคลับของปู่ ศูนย์เจ็ด ปู่ศูนย์เจ็ดให้มารูดลาวพัฒนาหนึ่งกับสองสองตัวเก้าหาง เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สาม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามนะคะหนึ่งหนึ่งไปตรงกับของอยอดบุรีรัมย์เด้อค่ะ อ่ะแล้วก็ศูนย์สองก็ตรงกันเนาะค่ะเนาะ เลขคำนวณจะเป็นประมาณนี้แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่ก็ดีนะคะไม่เปลืองเนาะ อ่ะแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ศูนย์เจ็ดยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณปู่ศูนย์เจ็ดนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ต่อไปเป็นของใคร เป็นของปู่ ซุ่มเงียบเนาะค่ะ เป็นของปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัว ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวเข้าไปแต่ ตัวรูดนะคะสี่เด้อค่ะ จับคู่ให้เฉียดเหมือนกันเนาะวันนี้ตามใหม่นะคะ ปู่ซุ่มเงียบเมืองหนองบัวให้มา อ่ามือนี้เพิ่นให้รูดตัวเดียวเด้อค่ะ รูดแปดตัวเดียวลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้เนาะค่ะ สองตัวหกหางสามแปดสี่แปด เก้าแปดห้าแปด หนึ่งแปดหนึ่งแปดมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องตรงกันหลายเจ้าอยู่เนาะ เจ็ดแปด สามตัวสองหางห้าสี่แปด เก้าห้าแปดนะคะ อ่าถ้าบ่หลายตัวมาดามก็อ่านให้อยู่เด้อค่ะเด้อถ้าหลายเกินไปเฮาก็อ่านบ่ได้เนาะเพราะว่าเวลามันน้อยเนาะ อ่าตัวเน้นตัวเจาะของปู่ซุ่มเงียบ สองตัวเน้นสองหางเก้าแปดกับห้าแปดนะคะสามตัวเน้นหางเดียวเก้าห้าแปด อ้าวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของปู่ซุ่มเงียบ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณปู่ซุ่มเงียบเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงต่อไปเป็นของหลวงพี่แขก ของหลวงพี่แขกให้มาวันไม่ได้ลงคลิปให้หลวงพี่แขกเนาะให้มาสายๆทีนี้มาดามติดธุระอยู่เลยไม่ได้ลงเนาะงวดที่ผ่านมา อ่ะวันนี้ถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกให้มา รูดลาวพัฒนา ศูนย์กับหนึ่งสองตัวแปดหาง หนึ่งศูนย์มาอีกแล้วหนึ่งศูนย์มีสองเจ้าแล้วก็หนึ่งสอง หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งมาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็สองเก้าสองศูนย์ก็มาโอ้ตรงกันหลายเจ้าอยู่เนาะค่ะเนาะ สองสองแล้วก็ศูนย์ศูนย์เด้อค่ะมีเบิ้ลอยู่สามคู่ไม่เป็นไรเนาะไม่ถึงกับเยอะนะคะเพราะว่าไม่ได้ไปกลับเนาะตัวเบิ้ล สามตัวสามหางเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของหลวงพี่แขกแขกเนาะตัวเน้นตัวเจาะหนึ่งศูนย์หนึ่งสองนะคะเน้นให้แค่สองหางเด้อค่ะ แล้วก็สามตัวเน้นหางเดียว ศูนย์หนึ่งสองนะคะอ้าวแคปหน้าจอ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณหลวงพี่แขกด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเป็นประจำเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเด้อค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ